จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวคขว่คว้าแค่เพียงที่ไวแล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจ ับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแก่ชรราที่มองข้อฟ้าเมื่อสุริยกํากำลังจะตกพื้นแล้วไม่มี ติอยู่ในใจที่เคยลงนึ่งทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความลังที่มันงดงามเพียงแค่นั้น